เอาโอ้ยเป็นอย่างว่าอย่างสุดเลย บอกกันดี ลงไหวบ่บ่เลย เออปังปังไล่ขึ้นไปปังไล่ขึ้นไปเลย เอา เลขามากวนกูเอาแม่มันเก่าละ ตั้งเลขากูหลายถึง
หยังใส่หยังสี่เด้
มองข้างยางมันอึดว่าอยากกัน
เอามันบ่มีหม่องไปแล้วบุงปลาบุงหนงมีแต่นั่นบ่ให้ใส่นกเด้ มดแดงแม่ มีแต่ปลาอ้อยแม่
ตั้งแต่ตายจะฟังแรกกันเลยนะ
ลงไปเด้อล่ะ
เอาไปตัวมันมันวนอยู่กันอยู่เนาะมันวนกันจนว่า
ลงเดี๋ยวเตี่ย เดี๋ยว
หัวหน้าสองมา
ไหนดิ โอเคครับ ปังปัง ดูดูผมมาผ่าของเขา มาผ่าหัวหน้าใหญ่
สร้างเลขากูหลายนาดเอ้ยนาดกูว่าสร้างเลขากูหลายแต่กูเสียเวลา
เขาบ่นให้เลยว่าใส่อะไรในป่าดูครับพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี ช่องเจ้าซันดูดูดูมาใส่ในป่าผมไม่รู้อ่ะผมไม่มีที่ใส่ผมก็เดินมา นกมันลงแล้วแต่มันขึ้นอีก ประมาณห้านาทีครับมันดึงลงอีกเจ้าปังไอ้ลูกปัง ผมใส่ต้นอะไรเล็กๆผมมันมีแต่มดแดงทาอะไรผมมาใส่อย่างนี้
เพื่อนนาดมึงดูดิเพื่อนนาดเลขากูมาผ่าเพื่อนนาด
ดูครับดูมาผ่าขอโทษ
กูจะเจ็บนกแล้วตอนแรกเลขามาผ่ากูเฉยเลย
ปัง มาผ่าเจ้าปังแหวะลงเฉยเลยไหน ไหน
หาไปตามมา
ไหนก็เลยไหน ไหน
มาปังมา
ไหนลูก
ไปรอเจ้าเลยละ
โอ้เจ้าเสียงกลางเหรอ
อืม
โอ้หยุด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  โอ้สุดยอดเลยครับเจ้าเสียงกลางคาลมไหม
คนโบอยากคามาค่าลบหรอกจะว่านกตัวไหนเป็นตัวไหนมันหลายๆเออเสียงกลางเสียงกลางกันละ
เจ้าเสียงกลางเห็นสู้ดูดูครับดูดู โอ้ค่าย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 ใหญ่เขามาผ่านกดินครับ <laughs> ดูดูค่ายใหญ่เขาเขาถูกบ่นเลยครับวันเนี้ย โอ้ปังลูกพ่อ โอ้เจ็บซะเลยหัวหน้าเจ้าเอาไปแดกแล้ว
เอาดูก่อนมา มานี่ไม่ไปไกลหรอกไม่ไกลเพราะ
เอานกตัวคู่ผมน้ำนกตัวคู่เสียจ่าจ่าอยู่ปานนี่เลย
เจ อืม
โอ้บางคนมันเป็นมันมันมันลงไปตัวมันจะหมดแดงผมบุ
มาเอาขึ้นเอาขึ้นมาสิมือขึ้นไปต่อ
ผมบูปลาเนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัวปลากินข้าวถ่วมอะไรนี่
นี่ <laughs> ลุงจงเราไปเสียงหมาสวดเจ้าคุณอันนี้ก็น้าพี่ไส้ดอกน้าไฟนัดเห็นแล้วเมื่อกี้นี่
โบราณมอง โอ้ นิ้วเดียวครับ นิ้วเดียวก็เสียวได้ เสร็จเสียวอีกแล้วปังมาลาไหม
จังไหนเสียแดงจึงคือไอ้หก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 มามันนก
เอาผมถือมาเจอหนึ่งเลยเด้ผมได้ยิน
เล็บเดียวนะนาดเล็บเดียว
เคยได้ยินเสียงเด็กหน่อยแตกสดๆทั้งนี้เลยเด้
อยู่หน้านัดคุณฝากท่องทางคุณ
เสียงนี้ผมก็เคยมาเซ้าได้เนี่ย เคยเอารถเขามาจอดได้เนี่ย
เอาลูกเอาขึ้นมาเลยเร็ว เสียงกลาง
โอ้ดูอย่างสี่คนเหรอ
เร็ว ขึ้นบิน บิน เร็ว บิน เสียง เสียงจะไปเร็ว บิน บิน กูสั่งเลขากูมาพาหน้าเด้ จ้างกูเจ็บไปจะโดนแล้วเสียเวลาชิบหายเสียเปียงเน็ต <laughs> ไปไปต่อ ลูกกันพอแล้วมึง
โอ้หกหลายหกหลาย มันไม่ไม้จะไปต้อนหรอกพวกพี่เอ้ยโอ้ย
<laughs> นี่ก็เอาเสียเอาเข็มเอาเสียมมาเสียเอาได้เลยเนี่ย
เห็นไหม อ้าวยังที่กับลบอยู่เนี่ย
เอาลุงได้กับลงหนองสอนไม่ลงไปเขาเจียวขอ